ว้าวพี่น้องเคยเห็นกันหรือเปล่าฮะ พริกสีม่วงนะ หลายคนอาจจะ ไม่เคยเห็นนะ อันนี้คือพริกสายรุ้งนะ หรือว่า พริกเจ็ดสีว่างั้นเถอะมันก็จะมีสีแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีหลายสีนะ เป็นพริกที่ถือว่าเผ็ดมากๆเลย นั่นเลยก็ปลูกไว้ในสวนเราเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้า เดินเข้าสวนเนี่ย มันมีความสุขนะ เห็นสีเขียวๆของไม้ในสวนของเรานะ ได้ฟังเสียงธรรมชาติเสียงนก นะนกที่ได้ยินเนี่ย น่าจะเป็นนกแซงแซว นะ เห็นนะฮะธรรมชาติของที่นี่ไม่ธรรมดา นกป่าฮะนกแซงแซว มาร้องให้ฟังทุกเช้าเลย บรรยากาศยามเช้าในสวนของเรา ก็จะเป็นมุมเล็กๆนะ มีทั้งไม้ ประดับนะใช้สอยไม้กินได้ นะเยอะแยะเลย นะเล็กก็ปลูกไว้เรื่อยๆนะ ตามมุมต่างๆนะฮะใบเตย ก็สามารถที่จะปลูกประดับได้แล้วก็ สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะก็เป็น ถือว่า เป็นอาหารเป็นสมุนไพรของเรานะ ในการบำรุงหัวใจ ทำเป็น น้ำดื่มน้ำใบเตยก็ได้ เอาไป หุงใส่ข้าวก็ได้นะเอาไป นะใส่ นึ่งใส่ข้าวเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมมากๆชื่นใจ นะ เนี่ยบำรุงหัวใจเลย นะ ต้นกระดาษก็เป็นสมุนไพรนะ นั่นเลยเคยใช้ตอน เด็กๆฟกช้ำดำเขียวมาเมื่อไหร่ก็เนี่ยพวกเนี้ย เอาไปย่างไฟใบย่างไฟแล้วก็เอามาประคบ สุดยอดเลยฮะ ก็ ปลูกไม้ต่างๆไว้ทิ้งไว้นะ เนี่ยตัวนี้เชอรี่เป็นเชอรี่หวานนะ ก็ กำลังเริ่มขึ้นมันขึ้นสูงแล้วก็ตัดแต่งไม่ให้มันสูงให้มันแตกเป็นพุ่มนะ ก็ยังไม่ออกดอกฮะออกดอกแต่ว่ายังไม่ติดผล ตอนนั้นก็จะมีพริกขี้หนูสวนเนี่ยปลูกทิ้งไว้เนี่ย ลูกเล็กๆเก็บกินได้นะ ไม่ต้องเยอะฮะนะ ปลูกไว้ต้นสองต้นก็สามารถที่มาเก็บกินได้ ทุกวันทุกวัน นะถ้าเราจะ เอาไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือน นอกนั้นก็ยังมีพริกที่ กินก็ได้ประดับก็ดี นี่ฮะ เขาเรียกว่า พริกเจ็ดสีหรือพริกสายรุ้ง เนี่ย ถ้าใครชอบกินเผ็ดๆเนี่ยโอ้โหนี่เผ็ดมาก นะ น้าเล็ก ลองกินดูแล้วโอ้โห ทั้งเผ็ดทั้งร้อนไม่ไหว แค่แตะลิ้นเฉยๆนะ เผ็ดจริง เนี่ยใครชอบเผ็ดๆจัดเลยฮะเนี่ยแบบเนี้ย พริกสายรุ้งเนี่ยลูกอ่อนๆนี่ก็เผ็ดมาก ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด ก็เป็นพริกไม้ประดับที่เขา ปลูกกัน นะใส่กระถางโชว์ เม็ดสีม่วงสวยๆเนี่ย ที่เขาขายกันกระถางละ20 บาท30 บาท50 บาทแล้วแต่นะ เนี่ยแต่ถ้าเรามีต้นพันธุ์อย่างนี้เห็นไหม เพียบเลยเพราะ เม็ดหนึ่งก็เนี่ยได้เป็น10-20 ต้นเลย นะมีเมล็ดเยอะ นี่แหละ ก็อยู่ที่ เราจะใช้ประโยชน์ยังไงแค่นั้นเองนะน้าเล็กก็ปลูกประดับสวนไว้ก่อนนะเผื่อมีโอกาสเราอยากจะได้ปลูก ใส่กระถางประดับก็ได้นะ เม็ดก็จะชี้ขึ้นมาแบบนี้แหละเป็นสีม่วงๆนะ มี แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวสีส้มสีแดงนะ สีเขียวอะไรเงี้ยมันก็มีหมด เขาถึงเรียกว่าพริก เจ็ดสีหรือว่าพริกสีรุ้งพริกสายรุ้งอะไรเงี้ยนะ แล้วแต่จะเรียกกัน เราปลูกไว้นะมีสายพันธุ์ไว้ ก็สบายละนะเพราะทุกวันนี้ รู้หรือเปล่าว่า เราไปซื้อ เมล็ดพันธุ์ที่เกียร์ไต่นะ ซื้อมาปลูก พอมันออกเม็ด ก็แค่กินแค่นั้นแหละนะ จะเอาไปเพาะต่อไม่ได้ เพราะว่าโดนเขาฉายรังสีนะโดนทำหมันไว้เรียบร้อยแล้ว นี่แหละของบางอย่างเราปล่อยให้ เขาเข้าสู่ขบวนการพวก การ เป็นจดสิทธิบัตรของเขาเขาขายได้คนเดียว เราไม่มีสิทธิ์ขายอะไรทำนองนั้น แล้วก็ถูกบังคับว่าเราจะต้องซื้อ เหมือนสมัยก่อนน่ะ เรานึกถึงที่ว่า ข้าวนะ พอ เอาข้าวขึ้นลานเนี่ย หรือว่าข้าวยุ้งเนี่ย พ่อแม่เราก็จะเกี่ยวเอา รวงที่มันสวยๆ เอาไปทำขวัญข้าวไปทำไอ้ ต้นพันธุ์ไว้นะไว้ในยุ้ง เมล็ดข้าวโพดก็เก็บเอาไว้ ฟักแฟงเราเก็บเอาไว้ ฟักทองเก็บเอาไว้ นะ แต่เดี๋ยวนี้ เราลองคิดดูสิว่า แทบจะไม่มีอะไรเหลือเลย ถั่วฝักยาวเราอยากจะปลูกเราก็ต้องไปซื้อเกียไต นะในตลาด ข้าวเมล็ดข้าวเราก็ต้องซื้อนะ ฟักทองเราอยากปลูกเราก็ต้องไปซื้อ ดอกไม้อยากปลูกเราก็ต้องไปซื้อ นะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเราอยาก จะได้อะไรเนี่ยเราไป เด็ดเอา เมล็ดแก่แล้วก็มาเพาะได้นะ ทุกวันนี้ ไม่ได้แล้วมีบางอย่างที่หรือว่าเหลือน้อยเต็มทีนะที่สามารถที่จะเอาไปเพาะแล้วก็ ปลูกต่อได้นะ มันก็ ฝากให้คิดนะว่า เรามีสายพันธุ์ เก่าๆผลไม้หรือว่าพวกไอ้ผักเก่าๆเนี่ยเก็บไว้เถอะ อย่าไปทิ้งอย่าไป รอซื้อนะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดก็ได้ เนี่ย น่าเสียดาย สมัยก่อนนะ เราไปไร่นะเราปลูกถั่วไว้ นะเป็นถั่ว เขาเรียกว่าถั่วนั่งหรือว่าถั่วปี นะปลูกไว้ตามริมรั้วริมสวนริมป่า เราก็สามารถที่จะไปเก็บมาตำส้มตำนะมาทำกับข้าวได้ รสชาติอร่อยนะถั่วนั่งหรือถั่วปีเราเนี่ย มันไม่ต้องมีร้านนะเพราะมันเป็นลำต้นที่ตั้งขึ้นกับพื้นนิดหนึ่งมันก็ออกดอกออกผลละ ฟักทองมั่งแตงไทยมั่งนะ ปลูกตาม ป่า บางทีสมัยก่อนเราเผาป่าเนาะเผาป่ามันก็จะมี เป็นขี้เถ้าเป็นหลุมเป็นอะไรเงี้ย ก็ไปเสียบนะ เอาเสียมงัดแล้วก็โยนเมล็ดพันธุ์ลง เนี่ยปลูกสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้เลย ข้าวโพดอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเขาเรียกว่าข้าวโพดไร่นะ ปลูกข้าวโพดไร่ข้าวปลูกแตงไร่นะ ปลูกทิ้งๆไว้ไม่ได้รดน้ำนะรอฝนรดนะ เพราะเราจะปลูกหน้าฝนซะส่วนใหญ่ นะวิถีแบบนี้เริ่มจะหายแล้ว นะ เราก็เปลี่ยนวิถีเป็นสังคมเมืองซะส่วนใหญ่ มีอะไรแล้วก็ เดินเข้าตลาดเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เดินเข้าเซเว่น เดี๋ยว น้าเล็กที่น้าเล็กพูดเนี่ย น้าเล็กจะพยายามพลิกฟื้น นะ ให้เกิดขึ้นกับ สวนของน้าเล็กหรือว่าที่นาของน้าเล็ก ในอนาคตนะ นี่แหละ เรา ตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำแบบนี้ น้าเล็กคิดว่าน้าเล็กทำได้นะ ก็ หวังว่า อนาคตอันใกล้นี้คงมีโอกาสได้ไปทำจริงๆนะ นี่แหละเช้านี้น้าเล็กก็เนี่ยมาจิบกาแฟแล้วก็ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้ พี่ๆน้องๆชาว YouTube หรือว่าคนที่เข้ามาติดตามน้าเล็กนะ ชอบนะ แนวความคิดของน้าเล็กนะ เดี๋ยวต่อไป น้าเล็กไปอยู่แล้ว ก็ไปเยี่ยมเยียนกันได้นะ จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่ ท้องทุ่งนาของน้าเล็กนะแบบวิถีธรรมชาตินะไม่ได้เอาร่ำรวยไม่ได้เอาโก้หรูเอาแบบวิถีธรรมชาติเลยนะตอนนี้กำลังวางแผนไว้อยู่ รออีกนิดหนึ่ง นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ